ตำนานญี่ปุ่น ห้องที่ไม่มีเลข Bangō no nai Heya เรื่องเล่าต้องห้ามจากหอพักนักเรียนในจังหวัดอาคิตะ ห้ามเปิดประตูห้องนั้นเด็ดขาด ถึงมันจะไม่มีเลขห้องก็เถอะ ถ้าเธอได้ยินเสียงเคาะจากข้างในให้เดินหนีอย่าทำอะไรทั้งนั้น ต้นเรื่องณหอพักนักเรียนเก่าแห่งหนึ่ง ทางตอนเหนือของญี่ปุ่น ซึ่งตั้งอยู่ใกล้ป่าทึบ ในจังหวัดอาคิตะมีอาคารหลังหนึ่งที่เกือบไม่มีใครอยู่อาศัยแล้ว นอกจากนักเรียนไม่กี่คนที่เลือกเช่าเพราะค่าเช่าถูกผิดปกติในชั้นบนสุดของอาคารนั้น มีประตูหนึ่งงอบานที่ไม่เหมือนใครไม่มีหมายเลขห้อง ไม่มีป้ายชื่อไม่มีรูจดหมาย ไม่มีเสียงจากข้างในแต่มันไม่เคยมีฝุ่น ก่อนนักเรียนที่เพิ่งย้ายเข้ามามักจะคิดว่าเป็นห้องเก็บของหรือห้องที่ไม่ได้ใช้งานแต่ทุกคืน พวกเขามักไอ ได้ยินเสียงบางอย่างแผ่วเบาเสียงเก้าอี้ถูกลาก เสียงคนเดินลากเท้าเสียงเขาบะเข้าเบาเบาเท้าสามครั้งแต่เมื่อไปดูประตูก็ยังปิดสนิทแม้จะแอบถามผู้ดูแลหอพักคำตอบก็มีเพียงประโยคสั้นๆว่า ไม่มีห้องนั้นในแปลนอาคาร ความลับของห้องไม่มีเลขหลายปีก่อนหอพักแห่งนี้เคยเป็นโรงเรียนประจำสำหรับเด็กหญิง และห้องที่ไม่มีเลขนั้น เคยเป็นห้องพิเศษสำหรับนักเรียนคนหนึ่งที่ไม่ควรจะมีตัวตนอยู่เด็กสาวคนนั้น ชื่อโทคิเป็นเด็กที่พ่อแม่พามาฝากไว้ โดยไม่มีการลงทะเบียนใดๆ ไม่มีชื่อในบัญชีโรงเรียนไม่มีใครจำได้ว่าเธอเรียนชั้นไหน หรือใครเป็นเพื่อนเธอแต่ทุกคนในโรงเรียนต่างจำหัก หน้าเธอได้ เพราะเธอชอบนั่งจ้องคนเงียบๆ ไม่กระพริบตา เพราะเธอมักเดินผ่านกระจกแต่ไม่มีเงาสะท้อน เพราะใครก็ตามที่เผลอเข้าไปในห้องของเธอจะไม่กลับออกมาอีกเลยวันหนึ่งโทคิก็หายไปและห้องของเธอถูกล็อกไว้ตอนละอดการไม่มีเลข ไม่มีชื่อ ไม่มีใครกล้าเข้าไปอีกเลยคำเตือนต้องห้ามทุกปีนักเรียนบางคนที่ท้าทาย หรือคิดว่าเรื่องทั้งหมดเป็นแค่ตำนานจะลองเปิดประตูห้องนั้นบางคนเคาะประตูคืนและสามครั้งแล้วเงียบหายไปในคืนนั้นเอง บางคนพยายามถ่ายรูปหน้าห้องแล้ว ภาพกลับมีเงาของใครบางคนยืนอยู่หลังพวกเขา ในกระจกบางคนกลับออกมาได้แต่ไม่สามารถพูดอะไรได้อีกเลย ตลอดชีวิตข้อห้ามสำคัญอย่าเรียกชื่อโทคิในหอพักอย่าเคาะประตูห้องที่ไม่มีเลขไม่ว่าเสียงจะเรียกแค่ไหนอย่ามองเข้าไปผ่านช่องใต้ประตูและถ้าประตูเปิดออกเองให้หันหลังและวิ่งหนีทันที เพราะถ้าเธอเห็นโทคิเธอจะกลายเป็นเงาแทนที่เธอเคยมีแล้ว เธอจะไม่มีชื่อในโลกนี้อีกเลยกดไลค์ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟังโดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษทอ นี่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น